สวัสดีครับ วันนี้ผมก็จะมาสอนการเปิดแฟนตัวยงบนเพจ Facebook นะครับ ซึ่งแฟนตัวยงมีหน้าที่อะไร แฟนตัวยงก็คือ การที่ผู้คนมากดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์ในเพจของเรา บ่อยๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นทุกโพสต์หรือเกือบทุกโพสต์นะครับ พอสักพักระยะหนึ่งเวลาที่ Facebook ได้กำหนดมานะครับ มันก็จะได้รับเครื่องหมายแฟนตัวยงเป็นรูปเพชรนะครับ เวลาเขาคอมเมนต์มันจะมีรูปเพชรบน ชื่อ Facebook ของเรานะครับ และก็จะมีคำว่าแฟนตัวยงนะครับ ซึ่งมันเป็นเจอลูกเล่นของ Facebook ที่สร้างขึ้นมาเกี่ยวกับแฟนคลับเพจ ที่กดติดตามเพจของเราหรือของใครก็แล้วแต่ที่ เป็นแฟนคลับติดตามบ่อยๆนะครับ มันก็จะมีแฟนตัวยงขึ้นนะครับ เดี๋ยวผมจะมา สอนการเปิดแฟนตัวยงบนหน้าเพจเลยครับ ก่อนอื่นเราต้องมี Facebook สีฟ้านี่นะครับ จากนั้นเรากดเข้าไปเลยนะครับ มาดูตรง3ขีดตรงนี้นะครับ กดเข้าไปครับ แล้วก็เลือกเพจของเรานะครับ ที่เราต้องการจะเปิดนะครับ จากนั้นให้เราเลื่อนแถบข้างบนนี้นะครับ เลื่อนมาขวาสุดเลยครับ เห็น3จุดที่เขียนว่าเพิ่มเติมก็กดเข้าไปครับ หลังจากนั้นให้เลื่อนลงมาครับ มาดูคำว่าการควบคุมเพจนะครับ มากดการตั้งค่าตรงรูป ฟันเฟืองนะครับ กดเข้าไปเลยครับ จากนั้นให้เรามาดู มากดตรงรูปดาวนะครับ ที่เขียนว่า Facebook เบสกิตถ้าออกเสียงไม่ถูกต้องก็ขออภัยด้วยครับ จากนั้นก็กดเข้าไปเลยครับ ของผมมันเปิดอยู่แล้วครับ ถ้าของเพื่อนๆมันจะขึ้นแบบปิดแบบนี้นะครับ หลังจากนั้นก็กด เปิดตรงนี้ได้เลยนะครับ เท่านี้ก็เป็นการเสร็จสิ้นเรียบร้อยนะครับ เวลามีคน มากดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์ที่มีส่วนร่วมเกี่ยวกับเพจของเราบ่อยๆ ก็จะได้รับแฟนตัวยงแบบนี้ครับ จะขึ้นมาแบบนี้ครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องผมให้ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอลาก่อนนะครับ สวัสดีครับ